ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับบอยศิริชัยเผยความในใจถึงยายหวึ่งตลกอีสานรุ่นคู่ถึงไม่มีรางวัลแต่ว่าผลงานการันตีคุณภาพเกือบ50ปีที่สร้างเสียงหัวเราะบนเวทีหมอลำมันเป็นแนวใดน้อไอ้บอยศิริชัยคือได้บอกถึงยายหวึ่งแบบนี้ปะจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟังพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานนุ่มเจียระนะครับพี่น้องครับผมเป็นคู่กัดเป็นคู่ยกยิกเป็นคู่หยอกกันมาโดยตลอดนะฮะสำหรับบอยศิริชัยและยายหวึ่งพี่น้องครับผมบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยนะครับผมหนุ่มเจียระเห็นแต่เพิ่นกัดกันแซวกันหยอกกันพี่น้องครับผมบ่ค่อยเห็นมุมแบบว่า เอาจริงๆเพื่อนกับศิลากันนั่นแหละแต่ว่าบนพื้นฐานการแสดงอาเซทุกคนได้มวลได้วอลโน่หัวมวลน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะก็เลยแบบว่าได้มีความแบบว่าแซวกันแน่ยายหวึ่งแซวบอยศิริชัยแบบนั้นบอยศิริชัยแซวยายหวึ่งแบบนี้พี่น้องครับผมแต่ว่าบัดที่นี่ครั้งนี้นะฮะบอยศิริชัยมาเผยความในใจเลยเผยความรู้สึกถึงยายหวึ่งเลยพี่น้องครับผมเป็นแบบใดกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์แสดงความเห็นเข้ามากันแล้วกันเนาะพร้อมติดตามช่องจิระเล่นด้วยนะจ๊ะไอ้บอยศิริชัยบอกว่าจังสี่พี่น้องครับผม เตียสมนึกหรือว่ายายหวึ่งวัย68ปีอายุยายหวึ่ง68ปีแล้วได้พี่น้องครับผมหรือว่าพญายสมนึกนี่แหละเนาะหรือหลายคนหลายคนหูจักกันดีก็คือยายหวึ่งมีดอกท่านตะวันเหลืองๆใหญ่ๆอยู่บนหัวแล้วแต่เถื่อฮาลังเถื่อกับ1ดอกใหญ่ฮาลังเถื่อกับ2ดอกฮาลังเถื่อกับ3ดอกพี่น้องครับผม ไอ้บอยก็เลยว่าจังสี่ต่อบัดที่นี่มีผลงานฝากไว้ตั้งแต่สมัยวงรันจวนดวงเด่นแม้ข่อยเกิดบ่ทันเลยพี่น้องครับวงนี้นะฮะต่อมาที่ระเบียบวาทศิลป์จนถึงหมอลำใจเกินร้อยเกือบ50ปีที่สร้างเสียงหัวเราะสืบสานศิลปะการแสดงตลกอีสานมายาวนาน ถึงไม่มีรางวัลที่องค์กรไหนมอบให้ แต่เชื่อว่าผลงานของยายหวึ่งฝังอยู่ในหัวใจของพี่น้องคนอีสาน สำหรับผมเกิดมาก็ได้ยินชื่อยายหวึ่งแล้วอีหลีพี่น้องครับข่อยเกิดมาข่อยก็ได้ยินชื่อยายหวึ่งแล้วคือกันนะฮะ จนได้มาล่ำเคียงข้างกันขอให้ยายหวึ่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนสร้างความสุขและฝากฝีมือไว้ในแผ่นดินอีสาน สืบไป หมอลำใจเกินร้อยยายหวึ่งตลกอีสาน เอาจังสิเดี๋ยวว่าพี่น้องครับผมเดี๋ยวไปเมืองบรรยากาศในจังหน่อยกันแล้วกันเนาะว่าเวลายายหวึ่งเพื่อเล่นกับไอ้บอยศิริชัยนี่มันเป็นแบบใดเนาะเดี๋ยวหนุ่มจิระเอาลองเอาคลิปมาให้เมืองเล็กๆน้อยๆกันแล้วกันพี่น้องครับผมเพื่อเป็นน้ำจิ้มเนาะเพื่อเป็นภาพประกอบกันแล้วกันนะฮะเอาลองไปเมืองกันพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
วึง
อ๋อ แม่เอามันสิล่มรถนั่น
เจ้าคือสู้กับข่อยคักแท้วะ
สู่นั่นตัวสู่ชีวิตคักบ่
คนสิหูจักนำเฮาบ่บุเนาะ
ซุ่มถ่ากินซื้อๆกะถ่ากินพันสิว่าแซ่บบ่แซ่บกล้วยสิก็ได้ซุ่มมาเอาไปบ่มนี่มันเมียสิตายเทิงหนักเทิงเมียเทิง ผิดกัน จักสิแซ่บบ่แซ่บดอกกล้วยนี่
ผิดกับไปหยัง เจ้าผิดกับข่อยข่อยบ่ผิดกับเจ้าเนาะ
ฮะ
ก็ให้เว้าได้แน่ เว้ากันน่ะบ่แม่นผิดกันเด้เว้ากันธรรมดานี่เด้
เอาธรรมดาตินี่
ก็อย่าสิคิดว่าเฮาสิมีปัญหากับตัวเองแม่ล่ะ
เอาเจ้าของคือเป็นศูนย์ศูนย์หั่น
เจ้าของกับไผเด้อ
เจ้าของกับกล้วยนี่ล่ะ
มื้อนี้อีหลาตลกไป
ตลกเรื่องไหน
เอาตลกแม่ตลกใส่ไลฟ์สดนี่แม่
บ่อีหลาตลกว่าเป็นอีหลาตลกว่าเป็นยานคนหัวขวน
ตลกแน่
อยากอายกันคนหัวขวนอีหลาอยากอายบ่กล้าตลกดอก ตลกว่าเป็น
เบิ่งเงี้ยเบิ่งอ้ายเบิ่งนี่มื้อคืนนี่ เขาดึงพุ่นน่ะ มื้อน่ะ
คนใจง่ายเขาดึงไปใส่กับไปเขาหยุมใส่เขาหยุม
เล็บแทงออกไปนี่เลยแม่เลียดออก
แต่ว่าแม่ระบาดพยาธิ
ผมบ่ฮู้ที่ว่าเป็นบาด ในขณะนั้นเนาะมันบ่
ย่านญาติตัวทางเสียมกระเจ้าถึงแขนแล้ว
อีหล่าคือบ่ไปซอยอ้าย
เอาว่าพ่ออีหลาถึงอีหลาก็บ่ไปเลย
สิซอยอ้ายได้บ่
ได้กันเกินไปกันซอยได้เมื่อ
เอาคันแม่นเขามาดึงนี่อีหล่าสิเฮ็ดจังได
หัวขวัญแล้ว <laughs> จ้าจ้าจะไม่คิดกล้าถึงอายอีหล่ะเฮ้ยเบิ่งกินบักเพกบักพริกบ่ได้ตีกูก็เลยว่าจ้าบาดนี้จังไรจังไปซื้อหัวไก่มาต้มพะโล้ให้กูกิน
เป็นจังไดบัด
ต้มกะต้มบ่สุกเนาะกูไปเปิดฝาหม้อออก ไก่หัวไก่ตาเหลียกใช้กูพะโล้เพเล่อยู่แหม
อีมึง
แม่นหยังบักบอย ห้องแก่ๆใส่กูเด้อ ขึ้นหน้าขึ้นตาเนาะกูมื่นเดี๋ยวกูบอกเฟซมึงได้
เว้าโพดเว้าโพพะโลพะงานครับเนาะผู้ใดสิไปหาหัวไก่มาต้มพะโล
เอาคันว่าแมนกูสีเบ้าเตี้ย เจ้าของบ่ไปหาไห้แม่ขั้วไปหามาแล้ว เป็น
คอยบอกเขาเจาะเอาตามันออกอยู่เขาบอกเอาออกมันบ่เป็นความผิดข่อยเด้
นั่นแล้วยำบะสันหลุยปุดหลุยปุดบ่ถือแขวจักเทีย
เจ้าจะเว้าความนั่นความนี่เด้อเจ้าจะเว้าความนั่นข่อยไล่เจ้าหนีก็ได้เด้
โอ้ยฉันหนีแล้วจ้ะฉันไปอยู่คณะนั่นคณะนี้บ่มีผู้ใดรับฉันจักคณะเลย ป้าไปอยู่คณะหนูพานเพราะยายหนูว่าโอ้ยสิข้านต้มเขาให้กินว่าท่าน
เขาว่าเจ้าเป็นเด็กน้อยติ
ว่าบ่มีแขวยำนี่แล้ว
คักหลายเบิ่งนี่เบ้าให้เฮาว่าสันเบ้าพื้นตาเหลียกตาส้นเบิ่งเสือเบิ่งผ้าคันคอยบ่หาให้เจ้าใส่คันคอยบ่เอเอาเจ้าผู้ใดสิแต่งเอาเจ้า
หากระตังไปเอาสุดหอยยุกหัวพ่อไม่ให้กูใส่
ยามเจ้าเจ็บเจ้าไข้ไผพาไปหาหมอไผพาไปหาหมอคันบ่แม่นบักเนี่ย
โชเฟอร์โชเฟอร์
ข่อยตัวเป็นผู้พาขับรถไปหาหมอ
กระจ้างเถอะค่าหมอเพิ่นเอา500เจ้าของเป็นบ้าที่ให้1,000โอ้โลด โอ้ แอบบอดี้ให้
แม่นหยัง
กวนตีน
เบิ่ง
บ่อยๆ หนีจากคณะนี้ถ้าไปบริหารงานบ่เป็นหนีไปอยู่ย่ำเมืองเว้นวัดสารเจ้าของไปหาอาบน้ำแร่แช่น้ำนมจะปุ่นปล่อยให้ลูกน้องยืมเงินดอกกันซื้อตำบักหุ่งกิน ไปหนีคณะนี้ไป
ข่อยบ่อยู่คณะนี้ไผจะเป็นหัวหน้า
นี่เลยเป็นบ้าที่ตาแตกกว่าเพื่อนสินี่บอสบึงอย่า
บอดบึงปะนะ
นี่คือความน่ารัก นี่คือความสามารถและเป็นตลกรุ่นครูพี่น้องครับผมที่อยู่กับวงการหมอลำมาเกือบ50 ปีอย่างที่ไอ้บอยศิริชัยบอกไปเนาะถึงไม่มีรางวัลจากเวทีไหนการันตี แต่หนุ่มจิระกับเสื้อว่าฝีมือผลงานและการอยู่ในวงการของเพิ่นมายาวนานพี่น้องครับผม ฝากไว้ในแผ่นดินอีสาน ฝากไว้ในวงการหมอลำโดยเฉพาะรุ่นลูกรุ่นหลานที่จะมาสืบต่อนะฮะเรื่องราวของหมอลำกันมียายหวึ่งเป็นตัวอย่างมียายหวึ่งเป็นผู้นำแนวทาง หรือว่าภาษาวัยรุ่นเพิ่นว่ามียายหวึ่งเป็นไอดอลก็ได้เช่นเดียวกันพี่น้องครับผมเอานี่คือเรื่องราวของพระเอกหมอลำและตลกคู่บุญอีกหนึ่งคนนะฮะบอยศิริชัยและยายหวึ่งนั่นเองพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเป็นแห่งใจให้สุขุสุขคนเนาะแล้วก็ให้คุณพ่อสมนึกนะฮะหรือว่ายายหวึ่งนี่อยู่ไปนานๆปีที่68 69 70ไปอาจจะถึง100 ปีพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะพี่น้องครับเมื่อฮอดตอนนี้แล้วนะฮะอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์และกดแชร์รวมถึงแสดงความเห็นเข้ามาแน่กันแล้วกันนะครับอย่าลืมติดตามช่องจิตละเล่นด้วยนะจ๊ะกับรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มจิระสวัสดีครับ